คุณย่าอยากเที่ยวค่ะทุกคน Where we go มา
Publix?
โอเคสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ปาอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็พาคุณย่าออกนอกบ้านค่ะ ไปจ่ายตลาดหลังจากที่ว่าไม่ได้พาไปจ่ายตลาดมาสักพักแล้ว ไปดูว่าคนแก่อายุหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งปี อ่ายังจะช้อปปิ้งจ่ายตลาดได้ไหมคะ ก็ไปดูด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Where we going, Mom?
Yeah, we're going to Publix.
What we doing there?
All right. Spy the storm out.
โอเคกันที่ตลาดนะคะ ทุกคนค่ะไปดูว่าคุณย่าใช้ชีวิตการจ่ายตลาดแบบไหนนะคะทุกคนค่ะ มาถึงตลาดแล้วนะคะ Publix เราไม่ได้เอา walker มาค่ะ ใช้ไม้เคนค่ะ คุณย่าก็ยังเดินได้นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าย่าจะช้อปปิ้งได้ไหม ไปดูข้างในด้วยกันนะคะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วนะคะแล้วก็จะมีความสุข มันเป็นความรู้สึกของคนแก่เนาะที่ได้มา มา มาเที่ยวมาช้อปปิ้ง แค่พาย่าออกมาจากบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> แกจะมีความสุขมากที่แกจะได้อ่ะเดินไปรอบๆอย่างนี้นะคะ ก็จะดูนู่นนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ คุณย่าเห็นอะไรก็จะหยิบเข้าไปในในรถหมดเลยค่ะหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วยังใช้ชีวิตได้ปกติอย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์พอสมควรนะ
พอมาเจอขนมเค้กก็หยิบก่อนเลยนะคะ เราจะไม่ได้ซื้อเป็นปอนด์ใหญ่ค่ะ แค่ชิ้นที่คุณย่าหยิบมานี่แกก็กินได้คือสามวันเลยค่ะ นี่ก็มาเจออาหารเช้าแล้วก็เลยมองหน่อย อันไหนนะที่ฉันจะเอาเธอเห็นหรือยังวะสัน <laughs> พี่ก็เลยหยิบให้ดูว่าอันนี้ใช่ไหม แกก็เลยใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะ พอหยิบให้ถ้าถูกใจก็หย่อนลงตะกร้าเลยจ้า ชอบมาก แกชอบในการออกมาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนนู้นก็เวลาออกมาครั้งแรกที่แกจะมาขับรถคาร์ทอย่างเงี้ยนะคะ พี่ก็ต้องบังคับกันเลยนะคะ เพราะแกบอกว่าแกกลัวใช้ไม่เป็น พี่ก็จะบอกว่าเธอจะกลัวอะไรมากับฉันนะ ฉันช่วย พอได้ใช้แล้วก็ติดใจค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะจอดนานหน่อยค่ะ เพราะเจอของถูกใจค่ะ <laughs> ไวน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอวนรถกลับไปอีกรอบก่อน ยังสงสัยว่าฉันผ่านอะไรมา ฉันจะต้องกลับไปดูให้แน่ใจ <laughs> พอกลับมาก็อ๋อนี่ไงแบรนด์ที่ฉันชอบไวน์ขาวค่ะย่าดื่มไวน์ขาวค่ะ ดื่มตอนกลางวันวันละแก้วค่ะ ตอนเย็นแกจะกินเหล้าชงค่ะ เนี่ยค่ะ พอมาเจอแล้วก็หยิบให้ฉันดูหน่อย พอดูแล้วถูกใจ อ่าถูกอันนี้แหละอันนี้อันนี้อันนี้โอเค เจอผู้คนคือความสุขของเขานะคะ เขาจะมองป้ายแล้วก็จะอ่านไปเรื่อยๆ จะถามว่าแล้วอาหารแมวเป็นยังไง พี่ว่าอาหารแมวมีแล้ว ก็ถามถามทุกที่ที่ไปนั่นแหละค่ะ เจออะไรก็ถาม เนี่ยค่ะ <laughs> ก็จะมองมองตามป้ายว่าอยากได้อะไร ตอนนี้กำลังถามว่าไอศครีมหมดยัง พอพี่บอกว่ายัง อ้าวแล้วฉันมาทำไมเริ่มงงแล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ถ้าถ้าเกิดว่าอะไรก็ตาม ถ้าเราห้ามเกินสองถึงสามครั้ง แกก็เริ่มจะช้าลงงง งงคิดคิดไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มมองไปเรื่อยๆแล้ว พี่เลยว่างั้นก็กลับบ้านไหม แกบอกว่าขอวนอีกรอบได้ไหม
พอคุณย่าเริ่มดื้อแล้วก็แก แกก็เริ่มจะจำอะไรไม่ได้ คือแกจะซื้อทุกอย่างที่ที่แกเห็นนะคะ ก็คือจะหยิบทุกอย่างที่ลงลงลงไปในในรถเข็นคันนี้นะคะ แล้วพี่ก็ต้องเป็นคนแบบ คอยแบบเวลาแกเผลอพี่ก็ต้องหยิบออกให้ได้มากที่สุด และอาหารบางอย่างแกไม่ได้กินเลยนะคะ แกแค่นึกอยาก แกคิดว่าแกเคยกิน แกก็เลยจะซื้อไปนะคะ อาหารบางอย่างแกก็เคี้ยวไม่ได้เลยนะคะ ทุกเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ แกไม่ยอมกลับบ้าน พี่ปาต้องใช้วิธีช่วยลากรถค่ะ เดินห้างตอนวัยหนึ่งร้อยกว่าปี มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ จ่ายตลาด เสร็จแล้วก็อ่านจะพาย่ากลับบ้านแล้วเนี่ย คุณย่าก็มาแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ก็เวลาเราอ่ะจ่ายของเสร็จแล้วเขาก็จะอ่าคนที่ทำงานเขาก็ เขาจะมาส่งเราที่รถนะคะ เพื่อจะเอารถกลับคืนไปค่ะนะคุณย่าอยู่ข้างหลังนะคะ คนทำงานที่ Publix เขาก็จะมาส่งย่าค่ะ เราจะได้อ่า จะได้เอารถกลับไปชาร์จนะคะอึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ ไม่ได้ซื้อของเยอะ เพราะว่า อายาย่าเริ่มจะหลงเยอะแล้วนะคะทีนี้ทุกอย่างที่แกหยิบใส่รถน่ะ มันก็บางทีแกไม่ได้จำเป็นต้องใช้ เอาไปมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ก็เลย สิ่งที่ สิ่งที่ย่าหยิบลงรถพี่ก็ต้องแอบเอาออกนะคะ ก็คือมันไม่จำเป็นเลยสักอย่างที่แกซื้อ วันนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อของเยอะ ก็พาออกมาอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พาพาออกมาช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าอ่า ถ้าพาไปหาหมอหรือพาไปกินข้าว พาไปไปเดินเล่นน่ะ พาไปแต่พามาช้อปปิ้งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่แกจะอายุครบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีในเดือนหน้านะคะ เราก็พามาให้แกรู้ว่า อ่า แกได้ออกจากบ้าน อันนี้คือไม่ใช่พามาเพื่อให้แกมาช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนค่ะ พามาเพื่อให้แกได้ออกจากบ้านนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทริปที่พาคุณย่าออกมาจ่ายตลาดแล้วก็ลองให้แกใช้รถดูนะคะ
Hey.
เอาเข้าจริงๆ แกก็ถอยหน้าถอยหลังก็ดีเหมือนแต่ก่อน เราก็เห็นแล้วว่าเราต้องระวังสูงมากในการที่จะพาแกออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้พามาทำกิจกรรมให้แกได้คลายเครียดได้ออกจากบ้านนั่นเองเนาะ ก็ถ้าพาไปที่อื่นเราก็ เราไม่รู้จะทำอะไร ถ้ามาที่นี่เขาอย่างน้อยเขาก็มีรถเข็นให้แกขับ นะคะ ก็แต่ก็ต้องระวังสูงมากเลยค่ะ พี่ปลาก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณนะคะที่รับชม พี่และคุณย่านะคะ พี่ปลาไปแล้ว Say hi to everyone, Mom. Hi.
Hi.
Okay, see you next time.
Hi. Yeah.
<laughs> Bye bye.
Uh,